วันนี้ก็จะพาไปดู อีกเกาะเกาะหนึ่งเนี่ยจ้า ก็ดูตั้งแต่ตรงโน้นมาดูสิบ้านช่องเขาอยู่บนเขา แล้วก็นี่ก็จะเป็นทะเล มหาสมุทรฝั่งนี้แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่า วัตถุโบราณปืนใหญ่เยอะแยะมากมายเลยทั้งสองด้าน สองด้านก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก เยอะมากเลยที่นี่ มันก็จะมีคนที่เขานั่งตกปลา นั่งตกปลาอยู่บนตรงเขาเรียกว่า ฝั่งตรงโน้น เขาจะเรียกว่าตรงที่กั้น ก็จะมีคนตกปลานั่งตกปลาอยู่บน เรือ เป็นเรือ บรรยากาศสวยงามเหมือนอยู่ในยุโรปเลยเหมือนอยู่ฝรั่งเศสเลย นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะพี่แดงก็มา ให้เห็นวิวด้านอีกข้างหนึ่งของตัวเรือนะคะของตัวเรือสำราญเนาะ อันนี้ก็คือแต่ละห้องแต่ละชั้นนะคะพี่แตนอยู่บนชั้นสิบเอ็ดนะคะตอนนี้แล้วก็โน่นก็จะเห็นนะคะภูเขา ภูเขาแล้วก็บ้านช่องนะคะที่ขาวๆนั่นแหละก็คือเป็นบ้านนะคะนั่นแหละบ้านของผู้คนแล้วก็ตรงโน้นก็จะเป็นนะคะอ่าเป็นท่าเรือเป็นเขาเรียกว่าคลังสินค้าต่างๆนะคะแต่ละบริษัทแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าตรงนั้นก็จะเป็นนะคะ คอนเทนเนอร์นะคะตู้คอนเทนเนอร์นะคะที่เขาอะนะคะนำสินค้าเข้าหรือว่านำสินค้าส่งออกมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะจ้า กำลังเข้าก็มีจากตอนนี้นะคะเป็นบริษัทใหญ่ๆเขาเรียกบริษัทค้าการเดินเรือต่างๆเนาะ ก็พี่แตนพามาดูตรงนี้นะคะวันนี้ก็คือจะรอบๆตัวเรือพี่แตนก็เดินรอบเรือมาแล้วเลยมาให้ดูฝั่งนี้บ้างจ้าดูภูเขาสิคะมันยาวมันอันนี้นะคะมันเป็นรูปกลมนะคะมันไม่ได้ยาวเหมือนกับอีกที่หนึ่งนะคะอ่าอีกที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ก็จะเป็นยาวนะคะยาวความยาวของเกาะสองร้อยกิโลเมตรจ้า อันนี้ก็คือมันจะเป็นกลมๆนะที่เซนต์เดนิสจ้าโอเคจ้าเดี๋ยวพาไปดูที่อื่นต่อจ้าบ๊ายบายจ้า